パパ、隣座って。 <laughs> パパ一緒に座って。 <laughs>
座んなぶどやんで。
は
ぶどう。
<laughs> どこ？ <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขมากมายนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดให้ตัวเองด้วยนะคะ มื้อนี้วันเกิดแล้วก็ปีใหม่ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้ผ่านอุปสรรคไปให้ได้ทุกอย่าง ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ <laughs> แม่บ้านก็มานั่งอยู่ในสวนพี่น้อง สวนผักนี่ล่ะ ผักนี่ก็เอาไปกินกับน้ำพริกแซ่บแซ่บเด้อนี่ <laughs> มาเว้านอกบ้านอีกแล้ว เดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาก็สิหาว่า อั่น คนอีสานพลัดถิ่นมาจากทางใดคือเว้าเสียงแจ้วแจ้วแจ้วแถวนี้เนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนแล้วก็ทักทายสวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ มื้อนี้ก็เป็นวันดีเนาะ อั่น มีความสุขสองอย่าง วันเกิดของตัวเองนำ แล้วก็ปีใหม่นำพี่น้อง มื้อนี้ก็ อั่น สิไปขอพรจากพ่อปู่ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ พ่อปู่ก็อยู่ข้างข้างบ้าน สุสานก็อยู่ข้างข้างบ้านสโนนี่ล่ะ ไปง่าย <laughs> ไหว้ ไหว้ขอพรจากพ่อปู่บรรพบุรุษของพ่อปู่เนาะ ปู่ทวดนำ เพิ่นก็คุ้มครอง <laughs> อยู่ใกล้ใกล้บ้าน สโนก็มื้อเช้านี้ก็ไลฟ์สด อั่น คุยกับเพื่อนเพื่อนทักทายเพื่อนเพื่อนไปแล้ว ก็เลยอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งเนาะ <laughs> คิดถึงเพื่อนๆ แล้วก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิป อั่น บ้านๆของแม่บ้านสาวไทยในเจแปนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านกับพ่อบ้านเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อจ้า ฝากบ้านหลังน้อยๆแหน่เด้อ <laughs> วันนี้ก็สิขึ้นไลฟ์สดพู้นล่ะ เวลามีเวลาว่างก็สิขึ้นนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ทักทายเพื่อนๆในคลิปแห้งแล้วก็ไลฟ์สดเนาะ <laughs> เป็นคนที่มักเว้าพี่น้อง อั่น พ่อบ้านเพิ่นก็ตัดองุ่นอยู่ข้างหลังนี่ล่ะ เดี๋ยวก็สิไปไลฟ์สด เดี๋ยวก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ กิจกรรมบ้านเรา ดอกไม้นี่ ผักนี่กินได้เดะพี่น้องนี่ ผัก อั่น เอิ้นผักอิหยังน้อบ้านเราที่เห็นเพิ่นกินโชว์กันอยู่ เอาไปกินกับน้ำพริก กิน กิน กินสดก็ได้เนาะ เพราะว่าอันนี้บ่ได้ใช้สารเคมีอิหยังเลยปลูกตามธรรมชาติ แล้วก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้พี่น้อง แซ่บคือกันล่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ อันทุกคลิปแล้วก็กดไลค์ให้ทุกไลค์ มื้อนี้ก็ขออัน ขอ พี่น้องลงจากเวทีไปก่อน แล้วก็เจอกันที่ไลฟ์สดนะจ๊ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ แม่บ้านสาวไทยในเจแปนก็สิไปขอพรจากสุสานบรรพบุรุษของพ่อปู่นะจ๊ะ ไปนำกันเลยจ้า <laughs> ทางพี่ทางพี่ พี่น้อง <laughs> หัวเราะก่อน สุสานพ่อปู่เด้อพี่น้อง สุสานพ่อปู่ขอพรนำกันเด้อวันที่หนึ่งมื้อนี้วันเกิดข่อยนำเด้อ วันเกิดแม่บ้านจ้าวันเกิดแม่บ้าน วันเกิดแม่บ้านเด้อปีใหม่แล้วก็วันเกิด <laughs> เห็นไหม วันเกิดนำ มามาตรงนี้ที่นี่ ที่นี่นะจ๊ะ ตรงนี้เด้อ ถ่ายให้ดูหน่อยนะ ถ่ายเยอะๆนะ เดี๋ยวนะ วันเกิดแม่บ้าน วันเกิดปีใหม่ ขอพรบรรพบุรุษ บรรพบุรุษของพ่อปู่ พ่อปู่แล้วก็ปู่ทวด ถ่ายให้เห็นหนูหน่อย ขอพรเด้อจากพ่อปู่ แล้วก็ปู่ทวดเนาะ มาขอพรนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ขอให้ผ่านอุปสรรคไปให้ได้เด้อจ้า พ่อปู่คุ้มครองปกป้องรักษา รักษาลูกเต้านำเด้อ สาธุขอให้ลูกให้เต้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ผ่านอุปสรรคไปให้ได้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขเด้อพ่อปู่คุ้มครองปกป้องรักษาลูกเต้า ครอบครัวนำลูกหลาน ขอให้อยู่ดีมีแรง ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ อืม มาไหว้ขอพรกับพ่อบ้านสองคน สุสานของบรรพบุรุษของ ยังเว้าบ่จบเลยทางนี้ก็ได้ ขอพรปีใหม่กันพี่น้อง ขอพรปีใหม่ แล้วก็วันเกิดของแม่บ้านนำ อยู่ดีมีแฮง มาสองคนกับพ่อบ้าน สุสานของพ่อปู่ บรรพบุรุษของพ่อปู่ ตาอันปู่ทวดก็อยู่ใกล้ๆบ้านเลยพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะบ้าน <laughs> อยู่ใกล้ๆกัน ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้ล่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศแบบนี้แหละ อยู่ใกล้ๆนี่ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึง เดินไปนิดเดียว
ชีวิตที่ญี่ปุ่นไปแล้ว แต่งงานมีครอบครัวสุขใจ เป็นแม่บ้านทำอาหารทุกวัน เที่ยวไปทุกที่ไม่หวั่นไหว มีความสุขในทุกวัน ทำสิ่งที่รักจริงใจไป ฝากกด subscribe ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ไปเลย ความสุขในบ้านที่นี่ รักและหัวใจเต็มเปี่ยมไป ช่วยกดกระดิ่งด้วยนะ ทุกกำลังใจขอบคุณจริงใจ ทุกวันมีเรื่องราวสนุก คำขอบคุณนี้มาจากใจ ให้ทุกคนมาเป็นส่วนรวม สร้างความสุขไปกับกันไป ไม่ท้อไม่เหนื่อยแม้ไกลบ้าน ใจคิดถึงแต่ยังยิ้มได้ ชีวิตใหม่ในเจแปนนี้ มีเธออยู่ข้างๆทุกวัน